สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าทั้งช่องสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะขอกลับสบายดี เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อจ้ามาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ายามมันบรรยากาศยามเช้าๆนะพ่อแม่พี่น้องป้อนนมบ่าวใบบุญแล้วกะสาวแตงก็สิไปโฮดหมักโมหมักแตงเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่างเอามาแต่เช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เช้าปานใดเนาะ ขนาดหกโมงครึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องแดดยังเจิดจรัสเลยเนาะจ้ะ ป้อนนมเพิ่นอิ่มก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็สิไปโฮดหมักโมหมักแตงเนาะจ้ะลมแห้งๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้อนนมบ่าวใบบุญก็อิ่มแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องไปะเฮาไปโฮดหมักโมหมักแตงกันเลยเนาะจ้ะพ่อแม่น้ำก็คือสิเย็นเนาะพ่อแม่พี่น้องไปนำกันเลยจ้าเฮาก็สิไปโฮดเบี้ยหมักโมเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้บ่าวใบบุญไปถ่าได้ได้พ่อแม่พี่น้อง หกโมงครึ่งเนาะแดดป้าพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะเบิ่งเบี้ยหมักโมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ใหญ่เติบไปได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่ารีวิวให้เบิ่งหน่อยเนาะจ้านี่เนาะก็มีเบี้ยงามเบี้ยขี้ลายเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สแตงก็สิมาหดน้ำเนาะออกมาแต่เช้ามื้อนี้เนาะจ้านี่เนาะ กะลายเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวใบบุญเพิ่น จักว่ากัดเบี้ยหมักโมใบบุญป้าแดดหกโมงครึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดแต่เช้าอะไรเนาะ บ่าวใบบุญเพิ่นก็ได้เพิ่นก็สิมาเผาสวนหมักโมนี่เนาะ เพิ่นก็คือสิซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องคือสิบ่ใหญ่ดอกเนาะจ้ะ โอ้สวนหมักโมก็สิยาวไปตั้งพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะสแตงก็สิมาหดเนาะพ่อแม่พี่น้อง หดยาม หดยามเช้าๆเนาะจ้ะก็สิมีเบี้ยงามเบี้ยขี้ลายปนกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะสแตงก็สิมาหดน้ำพ่อแม่พี่น้องปะมาหดเบี้ยโมนำกันเด้อจ้ะสแตงปลูกตอนค่ำวานนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้หดน้ำมันค่ำก่อนเนาะแล่นเมื่อบ้านก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงสแตงก็ปลูกเพิ่มสิบหลุมเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะสแตงก็สิมาหดน้ำมันพ่อแม่พี่น้องเบี้ยน้อยๆนี่เนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง พุ่นแหละ ฮอดพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปตักน้ำกันพ่อแม่พี่น้องสแตงกะสิพาไปเบิ่งสมาชิกสองโตเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อป้อนเข่าแล้วเนาะ ลูกแซลมอนเนาะมาหน่อยสแตงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าแดดแต่เช้าอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำมาเช้าหนาวหนาวเนาะจ้ะสแตงก็สิตักน้ำลงไปนี่แหละพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ ลงไปพายเพราะว่าน้ำมันจักเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องหิวเอาสแตงก็บริซื้อมาสแตงสิพามาเบิ่ง สมาชิกใหม่สแตงสองโตเนาะพ่อแม่พี่น้องในไซเด้มันกินนมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ในต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ สองโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมกหมกแล้วจักที่ตั้งสื่อยังดีเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้าเพิ่นก็กินนมพ่อแม่พี่น้องเห่าเป็นแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงจังหน่อยก็สิเอามาเกลือเข่าเนาะจ้าเพิ่นกินนมพ่อแม่พี่น้อง ลูกแซลมอนก็นะยังมีอีกตัวหนึ่งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สี่โตเพิ่นได้ลูกแม่พี่น้องเฮาก็สิมาตักน้ำไปหดหมักโมเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถ้าตั้งใส่โบกเนาะพ่อแม่พี่น้องมันหนาวจ้ะ น้ำพายกันยังไหลอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสแตงกะสิฮดเบี้ยที่ปลูกใหม่ก่อนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ฮดเบี้ยปลูกใหม่แล้วก็จังสิไปฮดเบี้ย ที่สแตงปลูกก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ายามมันตายเนาะวานนี่มันค่ำเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ฮดพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้ก็มาฮดแต่เช้าเนาะจ้ะบ่ได้เช้าปานใดแล้วพ่อแม่พี่น้องเจ็ดโมงแล้วเนาะนี่เนาะ เจ็ดโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำก็เย็นเย็นพ่อแม่พี่น้อง น้ำเย็นคักอะไรนะจ๊ะ เด้อจ้าฮดมะโม่นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้วพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะ เครือมันเริ่มยาวแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกายหลุมแล้วเนาะจ้ะ แดดอะไรพ่อแม่พี่น้อง มาฮดซอยสะแตงหน่อยเด้อจ้ะบ่แล้วง่ายดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายเนาะจ้ะ แดดฮ้อนแล้วพ่อแม่พี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้วนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องฮะก็ฮอด พ้นพักลมมิดเนาะพ้นมักพริกพ้นพักนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ยังลายเติบเนาะจ๊ะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตาแตงกระปุกมังโมอ้อมเบิดนะจ๊ะแถวหัวโพนก็ได้พ่อแม่พี่น้อง มาซอยฮดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเริ่มฮ้อนแล้วเนาะจ้ะบ่หนาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแปดโมงสิบนาทีแล้วเนาะจ้ะ ยังบ่ทันครึ่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง ฮดอยู่หัวโพนให้มันแล้วเนาะพ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องฮักก็ได้ครึ่งหนึ่งนะจ๊ะก็ฮอดปากกุงเลยนะจ๊ะฮอดกกกิ๊กใหญ่ก็แล้วนะจ๊ะ ใช้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮดซอยสแตงเลยเด้อจ้ะ ปีใหม่ก็บ่ได้ไปไสดอกพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปเข้าดาวน้ำไผดอกเนาะจ้ะอยู่ไห้อยู่นะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันสิ้นปีสิไปเข้าดาวหรือไซเนาะ เอฟ ซี ของสแตงผู้บ่าวผังไทยเนาะจ้ะสแตงคือสิบ่ได้ไปเข้าดาวใส่ดอกพ่อแม่พี่น้องปีกายนี่กาเนาะอยู่เฮือนเนาะจ้ะ บ่ได้ไปใส่พ่อแม่พี่น้องเลย ฮอดแคมป์เที่ยงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องใกล้แล้วแล้วเนาะจ้ะ ยังเหลือน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮดซอยสแตงเลยเด้อจ้ะ ลมแห้งพ่อแม่พี่น้องใส่กบกับอยู่นะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสแตงฮดมักโมก็แล้วแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิมาฮดมักอึแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ ไก่เห็ดของสแตงเรือน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดประตูเนาะสแตงเอาไม้กั้นกันงัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะมังอึสแตงพ่อแม่พี่น้องเรือซ้ำนี่แหละเนาะจะปลูกเสาสองหลุม นี่พ่อแม่พี่น้อง ดอกลายได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะจ้ะสแตงก็สิมาหดน้ำแต่บ่ทันจ่อหมากซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะ เหลือมังอื้อสี่หลุมพ่อแม่พี่น้องผู้ สองหลุมเนาะจ้ะ สามหลุมหลุมที่สี่พ่อแม่พี่น้องงัวสแตงเข้ามากินเมื่อวานนี่เนาะนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะคิดได้กินหรือบ่ <laughs> เซ็ตงัวเฮาก็สิมาหดน้ำกันเลยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็หิวน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิหดมังอื้อกันเลยเนาะจ้ะ หิวมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เครือนี่คือสิได้กินอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยอดมุกมุกแล้วจ้ะ คือสิได้กิน เครือนี่ก็งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกมันใส่แกงหน่อไม้แซ่บได้พ่อแม่พี่น้องสแตงมากหมักเนาะจ้ะดอกมันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเครือนี่งัวเห็ดของสแตงขักอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่มันมันเหี่ยนคักอะไรดอกกะบ่ยังเนาะจ้ะ ดอกกะบ่ยังพ่อแม่พี่น้องกินเบิดเนาะจ้ะงัวเนาะหิวข้าวแล้วงัวมันมาแหละพ่อแม่พี่น้องผู้เนาะเขาปล่อยมาแหละเนาะจ้ะงัวเนาะสแตงก็สิไหลงัวขึ้นพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นงัวตัวเองนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงัวเขาเจ้าเนาะจ้ะ ผู้มาเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องมันสิเข้าสวนกล้วยสแตงแล้ว นะกระถิ่มไปบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสแตงก็หดมักโมแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะสแตงใช้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องหลุมแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องก็งามอยู่เนาะสแตงก็หดขึ้นไปพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แตงก็หดหลายเติบ หดผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องสิบโมงแล้วเนาะจ้ะออกมาแต่หกโมงครึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่ฮักก็แล้วเนาะจ้ะสแตงหดแล้วบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ แตงก็หดยาวขึ้นไปพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หดผู้เดียวเนาะหิวข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องสิมื้อแล้วเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องหดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะผู้ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มันหมากมากินน้ำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกมาให้มานาแต่เช้าเนาะสิคอตัวเมือเฮือนหาอีเบะเถ่าแล้วบัดนี้เนาะนี่สแตงก็โฮดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แปดร้อยปลายนะจ๊ะก็ยาวไปพุ่นแล้วแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโฮดแล้วเบิดแล้วเนาะ มันสิมากอยู่บ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ใบก็งามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เครืองามเครือขี้ไล่ปนกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวใดตายสแตงก็เปลี่ยนนะจ๊ะนี่ฮดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เนาะ พูนหดยาวไปพุ่นพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้บ่าวใบบุญเพิ่นก็นำมาหา นำมาหาสาวแตงอยู่สวนมังอื้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นนำมาหาเพิ่นติดขักอะไรเนาะ สาวแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าฮดมังโมมักแตงมาอื้อกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมักซาลีก็ได้เนาะปลูกมักซาลีบ่ทันขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ทันแตกงอกมันเนาะจ้ามักแตงเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ปลูกวานนี่เนาะจ้า ก็เนื่องในเวลาสิ้นปีใหม่นี่สาวแตงขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้าขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญความมั่งคั่งความมหาเศรษฐี ร้อยล้านพันล้านเด้อจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อสิ่งใดบ่ดีก็ขอให้มาลายหายสิ้นไปในมื้อนี้เด้อจ้านับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆความโชคดีมีชัยเนาะ คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาเด้อการเงินการงานรุ่งเรืองเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิดทุกๆท่านเด้อจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สาวแตงก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อจ้า สบายดีสวัสดีจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า